ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาที่ช่อง TrendTech หก ของเราช่องนี้คือแหล่งรวมรีวิวข่าวสารและเทคโนโลยีใหม่ๆสำหรับทุกคนที่รักนวัตกรรม ถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามช่อง TrendTech หก ของเราเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆทุกสัปดาห์ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูสมาร์ทโฟนที่เรียกได้ว่าทำให้หลายคนตื่นเต้นและแปลกใจมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า เพราะเป็นการกลับมาของตำนานมือถือในอดีต Nokia หนึ่งพันหนึ่งร้อย ที่ถูกพลิกโฉมใหม่ในยุค ห้าจี รุ่นนี้เรียกว่า Nokia หนึ่งพันหนึ่งร้อย ห้าจี ซึ่งผสมผสานความคลาสสิกกับเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัว หลายคนอาจยังจำ Nokia หนึ่งพันหนึ่งร้อย รุ่นดั้งเดิมได้มันเป็นโทรศัพท์ที่เปิดตัวในปี สองพันสาม และกลายเป็นมือถือที่ขายดีที่สุดในโลกด้วยความทนทาน ใช้งานง่ายและแบตเตอรี่ที่อึดมาก แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า Nokia ได้นำแรงบันดาลใจจากรุ่นนั้นกลับมาพัฒนาใหม่ กลายเป็นมือถือที่ทั้งดูทันสมัยและยังแฝงกลิ่นอายความคลาสสิกอยู่ ในด้านดีไซน์ Nokia หนึ่งพันหนึ่งร้อย ห้าจี ยังคงรูปลักษณ์ที่เรียบง่ายไม่ซับซ้อน ตัวเครื่องมีขนาดกระทัดรัดเหมือนรุ่นดั้งเดิมแต่ถูกปรับให้บางและเบามากขึ้น พร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus ที่แสดงผลคมชัดสีสันสดใส และรองรับอัตรา Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ทำให้การเลื่อนหน้าจอหรือเล่นเกมลื่นไหลมากกว่าที่เคย สำหรับสเปคภายใน Nokia หนึ่งพันหนึ่งร้อย ห้าจี มาพร้อมชิป Snapdragon เจ็ด Gen สาม ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป การเล่นโซเชียล และแม้แต่การเล่นเกมที่มีกราฟิกระดับกลางถึงสูง นอกจากนี้ยังมีแรมขนาด แปด กิกะไบต์ และความจุภายใน สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ที่สามารถเก็บข้อมูลได้จุใจพร้อมรองรับ microSD card สำหรับการขยายหน่วยความจำเพิ่มเติม เรื่องการเชื่อมต่อไม่ต้องห่วงเลย เพราะ Nokia หนึ่งพันหนึ่งร้อย ห้าจี รองรับเครือข่าย ห้าจี เต็มรูปแบบทำให้การดาวน์โหลดและอัปโหลดข้อมูลรวดเร็วทันใจ อีกทั้งยังมาพร้อม Wi-Fi หก อี และ Bluetooth ห้าจุดสาม ที่ช่วยให้การเชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นมีความเสถียรสูงและประหยัดพลังงานมากขึ้น กล้องของ Nokia หนึ่งพันหนึ่งร้อย ห้าจี ถือว่ามีการพัฒนาออย่างก้าวกระโดดจากความทรงจำที่เรามีต่อรุ่นเก่า โดยรุ่นใหม่นี้มีกล้องหลังคู่ความละเอียด ห้าสิบ เอ็ม พี พร้อมระบบกันสั่น โอ ไอ เอส และกล้อง ultra wide ความละเอียด สิบสาม เอ็ม พี ที่เก็บภาพมุมกว้างได้สวยงาม ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ สามสิบสอง เอ็ม พี ซึ่งเหมาะสำหรับการถ่ายเซลฟี่หรือวิดีโอคอลด้วยคุณภาพที่คมชัด ด้านซอฟต์แวร์ Nokia หนึ่งพันหนึ่งร้อย ห้าจี มาพร้อม Android สิบห้า ที่ได้รับการปรับแต่งให้เรียบง่ายและลื่นไหลแบบ Pure Android โดยไม่มีแอปขยะติดมามากมาย ทำให้ใช้งานได้สะดวกและมีการอัปเดตความปลอดภัยต่อเนื่องยาวนานตามสไตล์ของ Nokia เรื่องแบตเตอรี่ถือว่าเป็นอีกจุดขายใหญ่เพราะ Nokia หนึ่งพันหนึ่งร้อย ห้าจี ใส่มาให้ถึง ห้าพัน มิลลิแอมแปร์ชั่วโมงรองรับการชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ ที่สามารถชาร์จแบตจาก ศูนย์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ภายในเวลาเพียงครึ่งชั่วโมง และยังรองรับการชาร์จไร้สาย สามสิบ วัตต์ ซึ่งตอบโจทย์คนยุคใหม่ที่ต้องการความสะดวกสบาย ความทนทานก็ยังคงเป็น ดี เอ็น เอ ของโนเกียตัวเครื่อง Nokia หนึ่งพันหนึ่งร้อย ห้าจี ได้มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด หมายความว่าสามารถทนฝนหรือตกน้ำเล็กน้อยได้โดยไม่ต้องกังวล อีกทั้งยังใช้กระจก Gorilla Glass Victus สอง ที่ป้องกันรอยขีดข่วนและแรงกระแทกได้ดีมาก สำหรับราคาเปิดตัว Nokia หนึ่งพันหนึ่งร้อย ห้าจี อยู่ในระดับที่หลายคนเข้าถึงได้ง่ายเมื่อเทียบกับสเปคที่ให้มา ซึ่งโนเกียพยายามวางตำแหน่งรุ่นนี้ให้เป็นสมาร์ทโฟนที่ผสมผสานความทรงจำในอดีตกับความล้ำสมัยในปัจจุบัน จึงเหมาะกับทั้งแฟนรุ่นเก่าและผู้ใช้ใหม่ที่อยากได้มือถือที่แตกต่าง จากการรีวิวในช่วงแรกหลายคนชื่นชอบในความเรียบง่ายและความทรงพลังของรุ่นนี้ บางคนบอกว่ามันทำให้ย้อนนึกถึงความรู้สึกสมัยแรกที่เคยจับ Nokia หนึ่งพันหนึ่งร้อย แต่ตอนนี้กลับได้สัมผัสกับเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดดมาไกลกว่าเดิม ดังนั้น Nokia หนึ่งพันหนึ่งร้อย ห้าจี ถือว่าเป็นมือถือที่ไม่ใช่แค่สมาร์ทโฟนธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การเชื่อมต่อระหว่างอดีตและอนาคต เหมาะสำหรับคนที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่มีเอกลักษณ์และมีประวัติศาสตร์อยู่ในตัว นี่คือรีวิวและสเปคทั้งหมดของ Nokia หนึ่งพันหนึ่งร้อย ห้าจี ที่เรานำมาแบ่งปันให้กับทุกคนในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง TrendTech หก เพื่อรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยี สมาร์ทโฟน และนวัตกรรมที่น่าสนใจอีกมากมาย เจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไป